เอาน้ำแดงก็ได้จ้า น้ำแดงก็ได้ครับ เกี๊ยวเบียร์เอาน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ
ได้ค่ะ ราดเลยเหรอคะ
ราดเลยราดเลยค่ะแล้วก็เอากลับไปให้กลับบ้านหนึ่งชุดด้วยค่ะ
น้ำร้อนมะพร้าวก่อน
ขอบคุณค่ะ ฟิลเตอร์ พอดูงี้ดูเป็นผู้เป็นคนเดียว โอ้โหเธอมาก
กินเกินขนาดเจ้าค่ะ ถ้ามันกินสักกะติ๊ดนึงมันก็บ่เป็นหยัง
แล้วหน้าร้านหันทางนี้พอดีเลยนะ มันเข้าทางแดดพอดีเลยอะ กินแล้ว
สวัสดีเว้ย
แมวเป็นไงบ้างครับเขาไปสบายแล้วจ้าไปสบายแล้ว
นี่เจ๊มาทานลูกชิ้นค่ะ ต้มเนื้อค่ะบอก
ใช่ครับ <laughs> มากินต้มเอ้ยต้มลูกชิ้นว่ะ
ต้มลูกชิ้นเนี่ย
ต้มลูกต้มเนื้อกับลูกชิ้นหน้าเทคนิค
อุ้ยน่ารักมากเลย
แวะมาได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าบอกนะ
อุ้ยอยากตื่นมาแล้วหน้าแบบนี้อ่ะ ขายที่ไหนคะ ร้านนี้เหรอคะร้านนี้เหรอ อยู่หน้าเทคนิคประจวบค่ะหน้าเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ค่ะร้านต้มเนื้อค่ะ เนื้อวัว ไม่มีผ้าคีริ้วกินผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะไปก่อนแล้วกัน
กินผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะ
<laughs> กินผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะไปก่อน เอาลูกชิ้นมาก่อนก็ได้นะคะ อืม
กำลังช่ำๆรสๆค่ะ
อืมขอบคุณค่ะเลิศ
ค่ะ
หัวมาก
กินเลยจ้า
เมื่อไหร่ฟิลเตอร์นี้จะพัง <laughs> อย่าแช่งอันนี้โอเคที่สุดแล้วเบคคิดว่านะ ขอกล้องสดตัวนี้อย่าเลย อยากกินยำรสชาติเจ๊กิน เดี๋ยวยังไงร้านจะเปิดที่กรุงเทพมหานครนะคะ ร้านจะเปิดที่กรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตกับอามี่นะคะอามี่แซบลืมนะคะอามี่แซบลืมก็ขายกุ้งถังแล้วก็ขายอาหารต่างๆด้วยส่วนเบียร์ก็ขายยำด้วยค่ะเดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนให้ลูกค้าได้รู้นะคะ ลูกค้าที่อยู่แถวใกล้กรุงเทพหรืออยู่ในกรุงเทพตามไปอุดหนุนได้นะคะ ตามไปอุดหนุนได้นะคะ ในกรุงเทพมหานครในกรุงเทพนะคะในกรุงเทพนะ เดี๋ยวยังไม่แน่นอนวันนะคะ ไม่ถนัดในการ ใช้ก็ได้ปะ ขายแถวไหนคะเจ๊เบียร์ เบียร์ยังไม่แน่นอนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องถามอีอาร์มก่อน ต้องถามอีอาร์มก่อนเพื่อความแน่ใจ อีอาร์มทำป้ายให้อยู่อาร์มทำป้ายร้านให้อยู่
เดี๋ยวเอานี้เอา
อาร์มมันทำป้ายร้านให้อยู่แล้วก็ทำร้านให้อยู่อาร์มทำร้านให้อยู่แล้วเดี๋ยวยังไงเบียร์จำไม่ได้มันบอกแล้วแต่เบียร์จำไม่ได้ มันบอกเบียร์แล้วเบียร์จำไม่ได้แล้วก็ฝากร้านกุ้งถังของอาร์มด้วยกรุงเทพแถวไหนครับ เบียร์จำไม่ได้ค่ะเบียร์จำไม่ได้เบียร์เรียกไม่ถูกเบียร์เรียกไม่ถูก <laughs> เบียร์เรียกไม่ถูกเป็นคนบ้านนอกฝากร้านยำไว้ด้วยนะคะยังไงก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ แถวอะไรไม่รู้เบียร์เรียกไม่ถูกนั่นแหละเดี๋ยวมาบอก
น้องเบียร์
พี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกินที่ร้านเหรอจ๊ะ
กินที่นี่ค่ะพี่เก๋แล้วก็กลับบ้านหนึ่งเนอะ
ได้จ้า ซื้อกับข้าวมา
ไปอยู่ไปขายในกรุงเทพค่ะดอนเมืองค่ะอะไรไม่รู้เนี่ย ถามทีเดียวไม่รู้เลยไม่รู้
คิดถึงมากเลยนะ
เดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวยัง
ที่เจี๊ยบนั่งกินตั้งแต่ เบียร์เปิดร้านแรกๆเลยนะ
เอา
ตั้งแต่อยู่โลกว่า
สมัยยังไม่สมัยบ้าๆใช่ไหม
สวยแบบบ้าๆอ่ะ
วันนี้น้องเบียร์มาเยือนถึงร้านไม่เฮงๆแน่เลย นี่เฮงเฮง
อามี่แยกกับประกบเหรอครับอันนี้ไม่ทราบนะคะอันนี้เบียร์ไม่ทราบค่ะเบียร์ไม่ทราบเรื่องรายละเอียดค่ะคือเบียร์โฟกัสแค่ตัวอามี่คนเดียวค่ะนะคะ เบียร์โฟกัสแค่อามี่คนเดียวค่ะหายตัวเก่งมาชนป่ะยังไงเดี๋ยวถ้าว่างๆจะไปนะไอ กูลืมชื่อไอ้ห่าเอ้ย อะไรวะกูลืมชื่อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ให้อามี่แจ้งอีกทีนะคะเดี๋ยวให้อามี่แซกลืมแจ้งอีกทีเนาะ ก็ ที่อาร์มคุยกับอาร์มไว้ว่ามันก็ขายกุ้งถังด้วยแล้วก็ขายยำด้วยแล้วก็ขายอาหารต่างๆด้วยค่ะ อะไรวะกูจำชื่อไม่ได้กูจำชื่อไม่ได้ กูลืมชื่อ <laughs> พี่เก๋ใส่พริกสดใช่ไหมเบียร์เอาเผ็ดเผ็ด เผ็ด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 เลย ชื่อพรฟ้าตอนเล่ แม่อยู่บ้าน ยังนึกชื่ออยู่ ทำไมวันนี้สวยขาวนวล อย่าบอกใครนะว่าฟิลเตอร์ <laughs> ที่ร้านผัดไทยเตาถ่านนั่นแหละค่ะประมาณนั้นแหละเบียร์ก็ไม่รู้เรื่องสถานที่เบียร์ไม่ทราบเรื่องสถานที่ค่ะ อาร์มเป็นคนจัดการอาร์มี่เป็นคนจัดการให้หมดเลยอาร์มี่จัดการให้หมดเลยทั้งพื้นที่ในการขายยำทั้งทำป้ายทั้งจัดร้านทั้งทำอะไรทุกอย่างอาร์มี่ทำให้หมดเลย ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อ๋อทำเพิ่ง
น่ารักจริง
ฟิลเตอร์ข่าวอย่างเกลียว มองให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ ถึงแม้มันจะปลอมก็เถอะ ให้ปังแปลค่ะของคุณค่ะของคุณค่ะ ยังไงถ้าเปิดยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะคะมาไวๆช้างพาไปกินผู้ แหมพอบอกว่าไปอยู่ในกรุงเทพนะสั่นกันทันทีเลยนะ ขายอะไรคะขายยำขายกุ้งถังขาย อาหารตามสั่งมีหมดค่ะในร้านละค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับอาร์มทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาคุยกับเดี๋ยวให้อาร์มแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ร้านที่แหลมฉบังอ๋อนั้นเขาเปลี่ยนชื่อร้านไปแล้วจ้าเปลี่ยนชื่อร้านไปแล้วจ้าอันนั้นเบียร์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแล้วครับผมไม่ได้อันนี้แล้วคือ ก็ผ่านไปค่ะ สวยก็ขอบคุณค่ะ เอาใกล้บ้านเลยอยู่ในกรุงเทพนะคะทุกอย่างอาร์มี่จัดการให้หมดเลยทุกอย่างอาร์มี่เป็นคน จัดการให้ค่ะนะคะ อุ้ย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเปิดก็
เจ้าหยิบแก๊สกัน
ตามไปอุดหนุนกันได้นะคะอยู่ในกรุงเทพคิดว่ามันไม่ไกลมันไม่คงจะไม่ยากลำบากเกินไปนะคะลูกค้าค่ะ
ฝากร้านพี่เจี๊ยบกับร้านพี่เก๋ไว้ในใจพี่เบียร์
ใครที่มาประจวบแวะกินต้มเนื้อได้นะคะต้มเนื้อเอ้ยต้มเนื้อว่าต้มเนื้อ
ต้มเนื้อกับลูกชิ้น
ต้มเนื้อกับลูกชิ้นทอดหน้าเทคนิคพอดีเป๊ะเลยใครที่แบบชอบผู้ชายเยอะหน้าร้านอยู่หน้าร้าน เทคนิคเลยผู้ชายแน่น แต่วันนี้ผู้ชายวันนี้นักเรียนหยุด พี่เก๋ขายตั้งแต่กี่โมงนะ
4 โมงเย็นจ้า
ไม่ตื่นเช้าใช่ไหม
ของเราสายเย็นของเราสายดึก
แต่ตอนเช้าคือยังไม่นอน
ใช่
คือตอนเช้าเราไปซื้อของแล้วก็มานอนมาขายตอนเย็น
ตื่น10 โมง ของเราสายเช้าไม่ได้
น่าจะดอนเมืองหรือเปล่าคะ แถวแถวอะไรนั่นแหละรังสิตอะไรของมันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็ไม่ทราบเหมือนกันเยอะยังไม่แน่นอนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะให้อาร์มเดี๋ยวให้อาร์มบอกทีเดี๋ยวอีกวันสองวันเบียร์ไปกรุงเทพค่ะอีกประมาณ2 วันเบียร์จะไปกรุงเทพแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดคุยกับอาร์มอีกทีหนึ่งนะคะ เจจะไปขายที่ไหนคะตรงไหนคะอยู่ในกรุงเทพครับผมยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ใครที่กำลังด่าอยู่ให้ลองหยุดด่าสักครู่หนึ่งก่อนแล้วลองไปนั่งทานกันก่อนนะคะลองไปดูแม่ค้าตัวจริงว่าเจ๊เบียร์มันเป็นอย่างที่เขาด่าไหมปากจัดไหมอะไรเงี้ย ก็ลุกกุ๊กกิ๊กน่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองไปพิสูจน์ดูจากที่ข้าใครด่าอยู่เนี่ยลองแบบหยุดด่าสักแป๊บหนึ่งลองไปแดกดูสิว่าอีนี่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองดูนะคะ เออก็หยุดด่าก่อน <laughs> พี่น้องอย่าลืม คือแบบคนที่แบบเราด่าก็หยุดด่าแป๊บหนึ่ง ไปสืบมาเร็วว่าขายเท่าไหร่ ปากจัดครับแต่ ผู้ชายหล่อมากอีดอก มาลืนนี้แหละค่ะมาลืนนี้เบียร์ไปกรุงเทพไปที่อาร์ม ไปอาร์มก็ไปอยู่กับอาร์มก็เดี๋ยว คุยค่ะเดี๋ยวจะก็คุยบอกให้ฟังว่าเปิดทางไหนยังไงลูกค้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ หยุดด่ากันก่อนแป๊บหนึ่งหยุดทะเลาะกันก่อน หน้าเทคนิคไหนเจ๊เส้นถนนเลียบชายหาดไหมไม่ใช่หน้าเทคนิคเลยหน้าโรงเรียนเทคนิคอะติดกับปวอะ ทำแก๊ปฟู้ดด้วยนะนะคะเจ๊คืออาร์มี่ทำหมดเลยค่ะอาร์มี่ทำหมดเลยเบียร์มีหน้าที่ขายเบียร์มีหน้าที่ปรุงรส ปากจัดบ้าเบียร์สักขวดถึงไหนถึงกัน
ได้แล้วจ้า
พี่เก๋
น้องเบียร์เช้ากินข้าวมันไก่นะลูก
เรียกช้อนให้จ้ะ
โอ้โหเช้าไม่ต้องพูดค่ะยังไม่ตื่น
ยังไม่ทำโอ้โหทำไมทำตัวเป็นพี่เก๋อย่างเงี้ย
เบียร์เหมือนกันไม่ตื่นไม่ตื่นตอนเช้าไม่ตื่น
เราขายที่ไหน
ไม่มานั่งตื่นแม่6 โมงเช้าน่ะ
อะไรเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเก็บข้าวให้
คุณค่ะพี่เก๋หันพัดลมไปทางอื่นเลยเดี๋ยว
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
มันเย็น อย่างนี้แหละเดี๋ยวชอบกินเผ็ดๆพี่เก๋จริงๆแล้วต้มเนื้อต้องมีอะไรรู้ไหมถั่วงอก
อ๋อไอ้นั้นต้มแบบไอ้นี่ต้องใช้
ข้าวสูตรเพชร
น้ำส้มแต่ของพี่ปรุงสำเร็จรูปไปเลยไง
อ๋อ
อันนั้นเป็นถั่วงอกแล้วก็ใส่ต้มต่างหากแต่ของพี่มันปรุงแบบต้มยำเป็น
เบียร์เคยกินแบบว่าแบบเป็นใส่ถั่วงอกโรยแล้วโอ้ยเจ้าประคุณเด้อ
อ่า
อันนั้นสูตรเพชรเลยนะ
นั้นแบบน้ำใสแล้วใส่
แล้ว
สูตรที่บ้านพี่เลย
น้ำส้ม แต่นี่ก็คือพี่ปรุงไปแล้ว
ตอนไปกินที่เพชรใช่ไหมเบียร์ไม่รู้ว่าไอ้นี่เขาใส่เกลือเป็นน้ำตาไอ้น้ำอีเบียร์ก็นึกว่าน้ำตากูใส่เค็มแดกไม่ได้เลย
ใช่น้ำปลา
เออ
ปรุงด้วยความก็ลือสังเกต
ใช่ใช่
เพราะเกลือแทนน้ำปลา
ตัก เขาใช้เกลือ
ที่นู่นเขาไม่ใส่น้ำปลา
เค็มแดกไม่ได้เลย
ที่บ้านพี่เขาจะใส่เกลือแทนน้ำปลาไง
กากหวานเจี๊ยบเลยนะ
กินก็ว่าเราก็ตักโอ้โหเค็มแดกไม่ได้เลย
แล้วน้ำตาลเขาใช้ น้ำตาลนี่เขาใช้น้ำตาลเคี่ยวไงลูกไม่ใช้น้ำตาล
เขาเคี่ยวในหม้อเลยนะ
จ้า ไม่ใช้ไอ้นี่ไม่ใช้น้ำตาลทราย
พี่เจน เดี๋ยวหนูไปเปิดในกรุงเทพมาอุดหนุนด้วยนะเดี๋ยวถ้าไม่มาแล้วกูจะไม้ตี หายไปไหนนานอยู่ค่ะอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมค่ะ เบจะเรียกอีอาร์มายังไงเบก็ไม่เข้าใจเรียกยังไงดีอะเรียกทำไงได้อะ ไปไหนเจ๊ไหนว่าไปทำงานทำงานด้วย แล้วก็ขายยำด้วยค่ะสองอย่างงานที่จะร่วมทำกับอาร์มี่เจ๊ดูถูกกันมาก คือ อันนั้นมันก็ไม่ได้ทำกันทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็คือขายยำด้วยแล้วก็สมมติว่าถ้าเกิดได้ทำงานก็ทำก็คือได้เงินได้ อะไรได้เงินก็ทำอะอะไรได้เงินทำหมด ทำไมวันนี้ไม่มีผ้าคีริ้ววะพี่เก๋
เป็นเนื้อเปื่อยกันเองอย่างเดียว
หนูตั้งใจมาแบบจะกินผ้าคีริ้วเลยเนี่ย
ไม่มีเครื่องใน
โอ้กินผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะไปก่อน
ลูกค้าตอนนี้มันส่วนใหญ่เขาจะกินแต่เนื้อเปื่อยไงเอ็น เอ็นกับเนื้อเปื่อย
พี่เก๋เบียร์ขอนี่หน่อยดูไอ้ผักเขียวๆเนี่ย
อ๋อผักใช่ไหมครับ
เบนชอบกินใส่มาโลด ขึ้นช่าย
คุณพ่ออยู่โรงพยาบาล6 เดือนค่ะตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่พิษณุโลกบ้านเดียวคุณพ่อ
ผ้าคีริ้วเนี่ยกลัว ผ้าคีริ้ววัวอร่อยชอบมาก
ที่คุณพ่อบวชค่ะแล้วก็มีปัญหาการเงินค่ะเพราะว่า ครอบครัวหนู
แถวไหนแก หนูจำไม่ได้นึกไม่ออกเดี๋ยวให้อีอาร์มบอกเดี๋ยวให้อีอาร์มบอกอีกทีหนึ่ง มันกำลังทำป้ายร้านให้อยู่ มาอุดหนุนกันได้นะคะเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้อาร์มช่วย พี่มี3 ผืนไหมเอาเช็ดดากเจ้ ผักไม่อร่อย
จะให้ไปทำงานก่อนสักปีนึงก็เดี๋ยวก็เรียน
ดี ทำไปได้ตังค์ห้าอันไหนได้ตังค์ทำหมด
ก็จะทำงานไปแล้วก็ ส่งตัวเองเรียนด้วยค่ะ
พอตกดึกๆก่อน ต้องสู้จากชนะครับผมขอบคุณครับ
ก่อนขายไม้ละบาท ไม้20ก่อนเริ่มแพงก็ขึ้นมาบาท
เจ๊ต้มเนื้อสีชมพู อย่าว่าน้อง
หนูรับเขียนบิล
แค่ใช้ฟิลเตอร์
คนที่มาจ้างก็เป็นลูกค้าของแม่เจ้าของร้าน
หมดยังแล้วนะ
ใช่ อร่อย
ผมในวันเดียวเพิ่ม4,000
แม่ยายได้มาอะไรของ
นะ
เผ็ด
ก็เหมือนกันเลย
ก็ดูพ่อแม่แล้ว
ธรรมดานะครับ
ก็เลยแบบ
ดี
แม่ หาให้แม่บ้าง
มีเจ๊กบไหมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะต้องถามอามี่ค่ะ
ก็ในอนาคตผมก็อยากเป็นข้าราชการเป็นครูแล้วก็จะไป
เดี๋ยวชวนอีช้างไปเปิดซ่อมกัน
ก็อยากบอกว่ารักแม่นะ
กูข้าวต้มเนื้อ
ช่วยเลี้ยงเขาโต แต่ที่ เรียนที่ทำงาน ช่วยแม่ ถ้ายังมีคุณพ่ออยู่เรียนแรงได้ช่วยนะครับผม โอ้โหหนทางนี้ยากมากเลยนะครับ
อืมอืม
ฟังเรื่องราวเป็นไงบ้างครับฟังเรื่องจบลงมาแล้ว
เคี้ยวจริงจังมาก
เป็นไงบ้างครับ จริงๆแล้วสิ่งที่สังคมไทยควรจะยกย่อง
หัวเธอ
เด็กเยาวชนที่มีความกตัญญูแล้วก็อยากจะส่งตัวเองเรียนให้จบ
ไป
แล้วก็อยาก
ไม่ทำเบื่อเสร็จแล้ว
ฉ่ำ เผ็ดดอก
ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของเรา รู้ที่เรา แต่เราก็คงจะต้องอยู่กับมันแล้วก็ยอมรับมันแล้ว
หน้าสวยนะพออยู่ในนี้เนาะ
ทำมันให้ดีที่สุด
หน้าแบบ ขาวสวยเลย น้ำเขียวไม่มีถามเขาแล้วปกติเบสชอบกินน้ำเขียวใช่ไหมอันนี้มีน้ำโค้กน้ำแดงน้ำโค้กไม่ชอบกินพอกินแล้วมันชอบกัดคอ เอ็นแก้วว่าเลิศอ่ะ คุณแม่จรัญคำโคงสวัสดีค่ะ ดี วันก่อนประกันสังคมมาคิดว่าจะหา น้องผม ตอนแรกก็ไม่อยากขายนะตอนแรกก็ไม่รู้สึกว่าอยากขายตอนหลังว่า เราเคยพังจากตรงนี้เราลองเอาส่วนที่พังมาทำใหม่เผื่อมันจะเราถ้าเกิดว่าเราหนีมันก็เหมือนเราไม่ยอมรับความจริงอะนะเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วลองสู้กับมันใหม่อีกหนึ่งรอบ ให้มันรู้ไปซิว่าทำไม่ได้อะ กินน้อยก็จะคือ จะเลยไปร้านแล้วเหอะไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง
จี๊ดจี๊ด
<laughs> ไปเถิกไปครึ่งหนึ่งแล้วหัวกับบาน เคยกินกุ้งถังอามีที่ดอนเมืองนั่นแหละแถวดอนเมืองแถวนั้นแหละมั้งไม่คิดว่านะเบียร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันอะ น่าจะแถวนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวต้องถามมันอีกทีเบียร์ก็ไม่รู้ อามบอกว่าให้ไปอยู่บ้านมัน
แซวแล้ว
ไม่ต้องไปเช่าที่ไหน ถ้าอยู่กับมัน พริกสดไม่พอเมื่อกี้ไปใส่พริกป่นอีก
อ่า
ไฟขึ้นหัวมาหมด
พี่ว่าพี่จะใส่พริกสดให้เยอะแล้วมันอยู่ก้นไงพริกสดมันอยู่ก้น
เบียร์กินเผ็ด เบียร์เป็นคนที่กินเผ็ดมากพี่เก๋เอ้ย
เผ็ดมากเลยนะ แค่พริกสดก็โอ้โห
ต้มแซ่บเหรอแม่ใช่ ใส่เสลียงไป มื้อไหนมื้อเช้าค่ะ ทิชชู่ไว้ไหนดีนี่ อ๋อถังขยะ ที่หลังบอกสาธุ คุยเป็นร้านไม่เอาละไม่เอาร้านนี้ได้ไหม เผ็ดขนาดนี้เป็นระบาดผู้ชายอีกออกออกปะอุ้ยจมูกเปียกเลยตอนนี้ ชุดสวยว้าวอ๋อเป็นชุดคลุมท้อง ลืมโกนขนรักแร้ ตายแล้ว ยกไม่ได้นะ แต่จักรแร้ขาวนะจักรแร้ไม่ดำนะ ยังไงถ้าว่าเปิดบริการไปอุดหนุนกันได้นะคะ เลิศมากชอบมากเลยล่ะร้านที่มีถังขยะไว้ข้างๆ เอาอีเวนอุ้ย ไปไหนมึงนะหาเสียงเหรอ มึงเดินหาเสียงเหรอ มันใช้ครีมอะไรของมันนะน่าดีดี หมด เลิศ หมด โอ้ยพี่เก๋อย่าลืมทำใส่กลับบ้านนี่นะ
ทำแล้วเดี๋ยวพอไปปุ๊บพี่ก็ใส่
โอเค
ไม่ต้องรอ
โอ๊ย แต่เดี๋ยวไม่พอเผ็ด ต่อลูกชิ้น เมื่อวานเพิ่งบอกว่าอย่าสนใจคนพี่แต่วันนี้กูเจอตัวเองนางเบียร์เอ้ย ปล่อยผ่านไปเจ๊ไม่ต้องไปนี่แล้วเราด่าแล้วเราเหนื่อยอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าการด่าตอบด่าไปด่าไปแล้วเราก็เหนื่อยอ่ะนะพี่เก๋เนอะ เหนื่อย แต่พี่เก๋บางทีก็โพสต์ด่าดราม่าหน้าเฟซกูเห็นด่าลั่นอยู่ เหนื่อยไหมบางทีเรารู้สึกเองว่าเรารู้สึกเหนื่อยนะแล้วไอตอนโมโหนะเราพิมพ์ด่านะ แต่รออีกสัก5 นาทีให้หลังแล้วกูไปด่ามันทำเหี้ยอะไรวะ
ด่าไปมันก็ไม่รู้สึก
เออ ก็เลยหยุดด่าดีกว่า
ใช่
กลับกลายเป็นเราเหนื่อยเอง
เอาเลย ด่าไปมันก็ไม่รู้สึก
คนบอก อร่อย ดี ตาปือเฉย เบียร์น้องไฟก็มีบอกคนบอกบอกอีไลน์ว่าเบียร์จำเฟซไม่ได้ หาไม่ไหวเบียร์บล็อกเยอะมาก แต่ก็ยังคุยกันปกติ คุยปกติกับไทราย แต่ถ้าคุยก็คงจะคุยกันผ่านเฟซเตยแหละ อยากกินเกี๊ยวทอดมั่งต้องออกไปซื้อบ้างน่าก็ออกมาซื้อ
มาเลยจ้าเกี๊ยวทอดอร่อยอร่อย
น้ำจิ้มข้นมาก หมด เปลี่ยนจาก ด่ากลับไปร้องไห้ดีกว่า ด่ากูเลยกูร้องไห้แม่ บอกมาอย่าด่ากูเพราะกูบอบบางก็ตายง่าย <laughs> แต่ยังเห็นหยุดนั่งหนังหน้าเนี่ย พี่เกดทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมดไอติม น้ำใช่ไหม ไอติมด้วยใช่ไหมครับ
ไอติมไม่ครับไม่มีครับ
ไม่มีมีน้ำเดียวลูกชิ้นเท่าไหร่พี่ก้าว ลูกชิ้นของน้องเบียร์เท่าไหร่
ของน้องแบมแก้วกลับบ้านชิ้นหนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมแม่
ใช่ใช่ของเกี๊ยวกลับบ้านชิ้นหนึ่ง
เท่าไหร่
เกี๊ยวอยู่ของสองของเกี๊ยว40แล้วก็น้ำ60 บาท
40 น้ำเป็น60 บาท
อ่ะพี่เกด
น้ำเป็น60 บาทของพี่เก๋ สองถุง150เป็น200เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เถิกมากเลย
210 บาท ของน้องเบียร์แค่200
อ๋อขอบคุณนะนี้อ่ะ
พี่เล็กห้าม บาท
ไปแล้ว